ละครสั้น FC เรื่อง กะเพราเห็ดนางฟ้า ตามไปดูกันเลยนะคะ เป็นยังไงเนี่ย แป้ง เป็นนักศึกษา เพิ่งเรียนจบ เธอไม่รู้จะทำอะไร เพราะเกรดเฉลี่ยของเธอนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่ เธอจึงตัดสินใจที่จะมาเปิดร้านขายขนมจีน ซึ่งทุกคนในบ้านต่างก็ไม่เห็นด้วย แต่เธอคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีของเธอแล้ว พี่สาวของเธอก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก
นี่ยายแป้ง แกรู้หรือเปล่า ร้านที่แกเปิดเนี่ย แกก็ใช้เงินของแม่ แกนี่เอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องมากเลยนะ เข้าใจไหม เฮ้ย ดูแล้วก็คงจะเจ๊งนั่นแหละ ถ้าได้ทุนคืนมาเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าลืมเอามาคืนแม่ด้วยนะ เข้าใจไหม เฮ้ย ล้างผลาญจริงๆ เรียนก็เรียนแย่ งานการก็ไม่รู้จักทำ จะมาเปิดร้านขาย ดูเศรษฐกิจด้วย แถมยังจะมาขาย10 บาท บ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีน้องแบบนี้ กุ้มใจตาย
กุ้มใจมาก ก็ไปตายซะสิ อีพี่บ้า เฮ้ย ที่ตัวเองล่ะ ขอเงินแม่ ตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันไม่เคยพูดสักครั้ง ที่ตอนนี้ฉันขอบ้าง ทำมาเป็นเดือดร้อน มาจ้า เล่เข้ามาจ้า ขนมจีนน้ำยา10 บาทนะจ๊ะ ถูกมากเลย แถมอร่อยด้วย เฮ้ย เปิดมาได้จะเดือนแล้ว ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยจะมี 10 บาท ถูกแสนถูก ทำไมถึงไม่กินกันนะ แล้วเขาไปกินอะไรกันถ้าเขาไม่กินขนมจีน หรือก็จะเป็นอาหารตามสั่งล่ะ เราก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วยนะสิ เฮ้ย สูตรขนมจีนเนี้ย เป็นสูตรของคุณยายเลยนะ อร่อยจะตาย แถมถูกขนาดนี้ ทำไมไม่กินนะ เล่เข้ามาจ้า ขนมจีนน้ำยา อร่อยอร่อยจ้า นี่ตัวเอง เขาอยากกินขนมจีนน้ำยาน่ะ วันนี้กินได้หรือเปล่าล่ะฮะ ฉันอยากกินผักเยอะๆ เธอดูสิ ท้องฉันใหญ่ขนาดเนี้ย ตัวก็ใหญ่แขนขาใหญ่ไปหมดแล้ว ฉันไม่อยากกินแล้ว พวกผัดกะเพราอะไรน่ะ ฉันขอกินขนมจีนหน่อยนะ นะที่รักนะ นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันอยากกินผัดกะเพรา เพราะฉะนั้น เธอต้องไปกินกับฉันก่อน รอฉันเบื่อเมื่อไหร่ แล้วค่อยมากินขนมจีนน้ำยาของเธอก็ยังได้ ดูสิ ยังไม่ไปไหนหรอกนะเต็มหม้อเต็มไหขนาดนั้นน่ะ ไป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 
แวะก่อนสิจ้าแหม จะรีบไปไหนเนี่ย ขนมจีนอร่อยอร่อย วันเนี้ยมีแกงเนื้อด้วยนะ10 บาทราคาเดิมเลย กินเถอะนะ
เอาไว้วันหลังฉันจะมาอุดหนุนก็แล้วกันนะ ฉันอยากจะไปกินผัดกะเพราน่ะ ไว้ วันหลังก็แล้วกัน ไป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  โอ้ย หิวจะแย่อยู่แล้ว ฉันจะผัด ไม่ใช่ไม่ใช่ผัด ฉันจะสั่งผัดกะเพรา หมูหมึกกุ้ง ใส่เห็ด ใช่ ตอนนี้เขาบอกว่า เห็ดกำลังมาแรง ฉันอยากกินผัดกะเพราเห็ด ใส่หมูหมึกกุ้ง โอ้ย แซ่บแน่นอน
ผัดกะเพรารวมมิตรเหรอ ใส่เห็ดหมูหมึกกุ้งคืออะไรอะ่ะ ก็รวมมิตรไง จะพูดให้มันยากทำไมเนี่ย ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย หรือจะขายถูกกว่าเรา อย่างนี้ต้องตามไปดูซะหน่อยแล้ว
พี่สาวคนสวย เอาผัดเหมือนเดิมนะวันเนี้ย เพิ่มไข่เจียวใบโหระพาเข้าไปด้วยล่ะ น่ากินเชียว
ได้เลยจ้า พ่อหนุ่มสุดหล่อกับแม่สาวสุดสวยไปนั่งที่โต๊ะเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะไปเสิร์ฟอย่างด่วนเลยจ้า
ดูสิเธอ น่ากินขนาดเนี้ย ฉันไม่แวะได้ยังไง แถมราคาก็ประหยัดด้วย โหยดูสิ ไข่เจียวใบโหระพา แถมด้วย กระเพราหมูหมึกกุ้ง ใส่เห็ดเข้าไปอีก โอ้โห โคตรแซ่บ โอ้ย สุดยอด พรุ่งนี้มาอีกนะเธอนะ นะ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 
โอ้โห จะขายดีอะไรเบอร์นั้น ผัดกะเพรา เขาขายตามสั่งบวกก๋วยเตี๋ยวเหรอ เฮ้ย ฉันทำตามสั่งไม่เป็น มากสุดก็เป็นไข่เจียว กับผัดกะเพรา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะต้องหาเมนูแปลกๆ เอามาทำแล้วล่ะ เขามีผัดกะเพราใส่เห็ดนางฟ้าเหรอ เออ อันนี้ก็ดีนะ ใช่ โอ้โห จะว่าไป เห็ดแพงเวอร์นะตอนเนี้ย เอายังไงดีนะ เห็ด ใส่เห็ดเหรอ ไข่เจียวก็เป็นไข่เจียวใบกะเพราก็แล้วกัน ดูแล้วมันน่าจะแปลกแหวกแนวดี เห็ดจะต้องไปซื้อทำไมแล้วก็ หาเอาก็ได้เนี่ย เต็มไปหมดเลย ดูสีสีสันสดใสน่ากิน เห็ดนางฟ้าอยู่ไหนนะ มันต้องสีขาวไม่ใช่เหรอ อันนี้ละกัน เห็ดนางฟ้า สีฟ้า สดใส น่ากินมาก รับรองจะต้องเป็นเมนูที่สุดยอดมากๆ เฮ้ย ดีใจจังเลย ผัดกะเพราของเรา อุ๊ย ป้ายลืมเขียน ผัดกะเพราเห็ดนางฟ้า ไม่เป็นไร เต้นไปก่อน มาเลยจ้า ผัดกะเพรา10 บาทนะจ้า ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ ผัดกะเพรา10 บาทนะจ้า หอ เต้นจนเมื่อยและยังไม่มีคนมาอีกเหรอเนี่ย มาเลยจ้า ผัดกะเพราซื้อ1แถม1นะจ๊ะ เฮ้ย ทำขนาดนี้ถ้าขายไม่ได้สักจานนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ เฮ้ย
ตัวเอง ตัวเองได้ยินหรือเปล่าเห็นไหมเขาบอกว่าผัดกะเพรา10 บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ วันนี้ฉันอนุญาตให้กินร้านนี้ก็ได้นะ ฉันไม่กินขนมจีน ฉันอยากจะลองปะ
โอ้โห10 บาท แล้วยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกเหรอเนี่ย ก็เท่ากับว่าจานละ5 บาท โอ้โห สวนกระแสเศรษฐกิจชัดๆ เพราะฉะนั้น ลุย ไป เออ ไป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  สวัสดีจ้า แม่ค้าคนสวย ฉันอยากกินผัดกะเพราของเธอ มีผัดกะเพราอะไรแนะนำหรือเปล่า
แหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ผัดกะเพรา ฉันจะผัดกะเพราหมูหมึกกุ้ง ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยนะ และตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เอาเหมือนกันใช่ไหม
ของฉันไม่ขอใส่เห็ดนางฟ้านะจ๊ะแม่ค้าฉันไม่ชอบกินนะจ๊ะ
โอ้โห เธอโง่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ใส่มันก็ขาดทุนนะสิ เขี่ยมาให้ฉันก็ได้นี่นา ฉันน่ะชอบกินเห็ดเป็นชีวิตจิตใจเลย ถ้าอร่อยแล้วก็พรุ่งนี้เรามาซ้ำกันอีกสักวันสองวันก็แล้วกัน
พูดเองนะวันสองวัน ไม่ใช่เดือนสองเดือนล่ะ หน้าฉันจะเป็นกะเพราอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห น่ากินมากๆเลย กินเยอะๆเลยนะ เข้าใจหรือเปล่า ดูสิ โห มีไข่ดาวด้วย อุ๊ย ของเธอไข่อะไรนะ ไข่เจียว เอ้า เป็นไรนะที่รัก เป็นอะไร ที่รัก เป็นอะไรที่รัก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกค้ารายแรกของฉัน เป็นอะไรไปนะ อย่าบอกนะ
นี่ เธอผัดอะไร ให้แฟนฉันกินเนี่ย ชักกระเดวกระเดวเลยเนี่ยฮะ ฮะ อาหารเป็นพิษเหรอ ตายแล้ว ฉันต้องเรียกตำรวจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเบอร์อะไรเนี่ย ตำรวจ191เหรอ ใช่ไหมอะ ใช่ ฉันจะต้องแจ้งจับเธอแน่ๆ
อะไรกันเนี่ย